UgPhone แอปสำหรับปล่อยบอทฟาร์มเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้บริการเช่ามือถือบนคลาวด์เหมาะสำหรับคนที่มีบัญชีเกมหลายบัญชี แต่มีมือถือเพียงเครื่องเดียวนั่นเองนะครับ ถ้าคุณใช้ UgPhone เนี่ยคุณจะสามารถฟาร์ม ไอ ดี ได้แบบยาวๆนั่นเองนะครับ ไม่เปลืองไฟไม่เปลืองเน็ตแล้วก็ไม่ต้องเฝ้าหน้าจอด้วยนั่นเองนะครับ มีหลายแพ็กเกจให้เราเลือกซื้อนะครับ มีหลายสเปคให้เราเลือกใช้ เพียงใช้โค้ดลด ไลน์ห้าห้านะครับ ก็จะสามารถลดได้ถึง ยี่สิบ บาทต่อครั้งนั่นเองนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้แล้วทั้ง Android iOS และ PC ลิงก์อยู่ใต้ description ใส่ไว้ให้แล้วนะครับทุกคน เฮ้ยโยสวัสดีครับทุกคนครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมนิจิคนเดียวคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรดีนั่นเองนะครับ ในคลิปนี้มาอัปเดตเขาวงกตกันต่อนะครับ ก็ไม่ได้มีสาระอะไรมากครับ แค่เรามาอัปเดตกันเฉยๆว่าตอนนี้เขาวงกตผมอยู่อันดับที่เท่าไหร่แล้วบ้างนั่นเอง แล้วก็จะมาเล่นสามด่านสุดท้ายในแต่ละรอบให้ดูกันแล้วก็พูดคุยอัปเดตกันนั่นเองนะครับ ตอนนี้จากคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับสิ้นสุดไปที่อันดับที่พันนิดๆนะครับ อันดับที่ไม่ใช่พันนิดๆดิ อันดับที่เก้าร้อยกว่าๆนะครับ เกือบเกือบพันหนึ่งเนาะ เก้าร้อยเก้าสิบ นิดๆ วันนี้นะครับก็ผ่านมาแล้วประมาณ สามถึงสี่ วัน ก็ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาอีกพันหนึ่งโดยประมาณนะครับ ก็ถือว่าขึ้นมาเยอะเหมือนกันไม่ได้ครับ เรายอมไม่ได้เราก็ต้องมาเล่นเราก็ต้องมาจับครับ เราต้องห้ามให้กุญแจมันหยุด cooldown นะครับ เพื่อให้มันเป็นผลประโยชน์ต่อเรา และเราจะต้องคว้ามาให้ได้ครับสำหรับตัวโปรไฟล์สีเงินของเราที่เราอยากจะได้นั่นเองนะครับ นี่โปรไฟล์อันนี้นี่นะครับ เราต้องได้มานั่นเองนะครับผมอ่ะไปเข้าไปเล่นกันเลยนะครับ ผมจะบอกว่าในอ่า week นี้ในรอบนี้นะครับ ในครั้งนี้เนี่ยผมเลือกสมบัตินะครับที่เกี่ยวกับไอตัวความเร็วการเคลื่อนที่เนี่ยนะครับลบคือเลือกไปเยอะไม่ได้คำนวณนะครับ ก็คือรองเท้า หนึ่ง สอง สาม สี่ รองเท้าลดไปเลย สี่ ชิ้น ก็คือแทบจะเดินไม่ได้แล้วนะตอนนี้ อันนี้คือเราเลือกสมบัติผิดครับ แล้วก็บังเอิญเราเปิดกล่องอ่ากล่องเนี้ยไอ้กล่องสีทองเนี่ยนะครับได้วัตถุดิบที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็คืออันนี้ที่ผมไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่เลยนะครับ มีโอกาสที่เราปล่อยตัว Ranger ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ที่เราปล่อยสายว่องไวแล้วตัวมันจะหายไปเลย ก็คือเหมือนเราเสียแร่ฟรีเสีย cooldown ฟรีไปเลย ก็คือเหมือนปล่อยตัวแล้วตัวมันตายไปเลยนั่นเองนะครับ อือหือ คือเป็น buff ที่แบบแย่สุดๆไปเลย โอ้โห คือแบบจะบ้าตายครับ ได้ buff นี้มานะครับ ก็เหลืออีกสามด่านนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะทะเยอทะยานไปได้จนสุดทางไหมนั่นเอง แต่ผมบอกไว้ก่อนนะว่าผมเลือกรองเท้าเนี่ยไปเยอะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเดินแบบติดๆขัดๆหน่อย แล้วก็เดินแบบเหมือนแบบติด slow ไปเยอะนั่นเองนะครับ มันลดลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของทีมผมไปเยอะมากนั่นเองนะครับ อ่ะ ถ้าใครเวลาจะ อ่า จะเรียกว่าไง เวลาเลือกไอเทมนะครับ เลือกสมบัติเนี่ยก็ก็คำนวณเอาไว้ด้วยก็ได้นะครับ จะได้ไม่ต้องเป็นเหมือนผมนั่นเองนะครับผม เราจะใช้ตัว Ranger นะครับที่เอ่อที่ที่เราใช้ได้นะครับเอาไมเอาไมกี้ไปละกันนี่ไป อ่าต้องเลือกตัวดีๆหน่อยนะครับเรียกตัวตัวดีๆที่ใส่เกียร์ดีๆหน่อยนะครับมันก็จะสามารถผ่านไปได้ด้วยดีนั่นเอง อ่ะรอบนี้มันเป็นนี่เห็นไหม สายว่องไวเราปล่อยออกมากี่ตัวหายไปหายไปหมดเลยครับมันโดน buff ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันโดน debuff ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็คือแบบสายว่องไวที่เราปล่อยออกมาเนี่ยมีโอกาสที่จะหายไปเลยนะครับโอ้โหคือแบบเป็น buff ที่น่าเกลียดมาก <laughs> ผมไม่รู้ว่าถ้าเป็นระดับอ่าเลเวลสูงกว่านี้เนี่ยจะมี buff ที่น่าเกลียดกว่านี้ไหมนะครับเป็น debuff ที่แบบแย่กว่านี้ไหมอันนี้ผมไม่รู้เนาะถ้าใครเล่นระดับเลเวลสี่เลเวลห้าอะไรพวกนี้นะครับก็มาบอกผมได้นะครับผมจะได้รู้ว่าเฮ้ยโอ้พี่เลเวลห้านี่แบบมันมี buff มันมี debuff ที่มันหนักกว่านี้อีกนะพี่แล้วมึงเนี่ยเราจะได้รู้กันไว้นั่นเองนะครับผมอ่ะอันนี้ก็ผ่านไปเรียบร้อย ลดอัตราการหลบหลีกลดทักษะนะครับเราจะไม่เลือก เพิ่มความเร็วในการโจมตีของ Ranger ธาตุไฟ เพิ่มหลบหลีกหลบทักษะเอาเพิ่มความเร็วในการโจมตีแล้วกันเอาเราต้องเลือก buff ดีๆบ้างแล้วนะครับเพราะว่าเราเลือกเสียมาเยอะแล้วเดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะหาชิปไม่เจอเอานั่นเองนะครับผมไปอีกสองด่านเท่านั้นนะครับผ่านด่านนี้เราก็จะเจอบอสแล้วนั่นเองนะครับผม เราเอาอันนี้ได้ปะเอาไมกี้ไปไมกี้ กับอีกตัวหนึ่งก็คือเอา เออไปไหนแล้ว เอเจนต์แดงเอ้าโอเคเอเจนต์แดงอยู่นี่ซากุระมิกุเราโดนไปยังซากุระมิกุเราโดนแบนไปแล้วใช่ไหมโอ้จบแล้วงั้นเราต้องหาตัวอื่นครับที่เอามาเล่นได้นะในทีมเราเนี่ยนะครับก็จะมีตัวละครอยู่เยอะแยะที่เราสามารถใช้ได้เนาะถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ก็อาจจะมีตัวละครน้อยนะครับก็ไม่เป็นไรสู้ๆต่อไปนะครับแต่ผมเนี่ยเล่นมานาน <laughs> ความที่เล่นมานานมันก็จะได้เปรียบนะครับตรงที่ว่าตรงนี้แหละนะครับเกียร์มันก็จะเยอะนะครับตัวละครมันก็จะแบบอือหือเยอะแยะไปหมดเลยเนาะมันก็จะสามารถเอามาเล่นได้แบบต่อเนื่องนั่นเองนะครับผมเอาตัวอะไรดีอ่ะ เอาเอานี้ไป อ่ะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุด skill damage เขาน่าจะพอใช้ได้อยู่นะครับ ไปสู้ครับ ถ้าไม่ผ่านแล้วก็กลับมาจัดทีมใหม่ได้นั่นเองนะครับเราจัดกันได้เรื่อยๆเลย เราดูดิเราปล่อยยามาโตะไปสองตัวใช่ไหมยามาโตะออกมาตัวเดียวอ่ะ <laughs> โอ้เราเจอสองเลนด้วยเหรอ จะร้องไห้ ดีเลือก debuff ผิดก็คือแบบลำบากเลยครับดูดิความเร็วในการเคลื่อนที่ของสายอ่าสายว่องไวของผมก็แบบ ดูดิไมกี้ ไมกี้เดินแบบแทบจะติดอยู่แล้วนะครับโอ้โหดีนะเราไม่ได้เลือกจนแบบมันเหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างงี้ไม่งั้นลำบากเลยครับบอกเลยอันนี้ยังดีหน่อยที่เราเลือกแบบเออเรารู้ตัวแล้วไงว่าแบบมันหนืดขนาดนี้นะครับตัวละครเนาะโอ้ไม่น่าจะชนะได้ครับผมว่า ผมน่าจะต้องใช้ไหวพริบมากขึ้นแหละเนาะเนื่องจากสายว่องไวตอนนี้มันโดน debuff ไปเยอะเกินไปแล้วผมว่าเราน่าจะต้องพักตัวว่องไวเอาไว้เราอาจจะต้องใช้ไหวพริบขึ้นมาเยอะๆหน่อย อ่าข้างล่างกำลังตีป้อมกันอยู่นะครับอย่างเมามันข้างบนก็ตายกันเรื่อยโอ้โห คือไม่เดินเลยอ่ะมันมีบางจังหวะที่ตัวละครมันไม่เดินเลยอ่ะดูดิ มันแทบจะไม่เดินเลยด้วยซ้ำนะครับ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ถ้ามันเป็นผลจากสมบัติน่ะ ตัวละครมันจะต้องเดินเท่าเดิมตลอดนี่ หรือว่า อ๋อ อ๋อ มันได้ buff จากยามาโตะ อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว อ๋อ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เราต้องเลือกตัวละครที่มี buff มาแก้ทางอย่างนี้เหรอ อ๋อ เข้าใจแล้ว คือเราได้ buff จากยามาโตะนะครับ มันก็เลยวิ่งเร็วขึ้น อ๋อ อย่างนี้นี่เองครับ อ่า เดี๋ยวขอแบบเปลี่ยนว่องไวหน่อย <laughs> ว่องไวเราเยอะเกินไปแล้ว เดี๋ยวเราต้องขอเปลี่ยนหน่อยนะครับ ไอตัว ไอตัวไก่เนี่ย ไอตัวคน ไอตัวเซลลี่ไก่เนี่ยเราใช้ได้ครับ แต่ไมกี้เราว่าเราไม่ไหว เราน่าจะต้องหาไหวพริบเข้ามาแทนอันนี้ปะทาเคมิจิปะ ท่านอายไม่ได้ใส่เกียร์ด้วย เอาทาเคมิจิไปตัวหนึ่งปะ เป็นไหวพริบน่าจะได้อยู่ อ่ะ เล่นใหม่ครับ มันก็ยังดีแล้วที่เกมเขายังใจดีที่เราเล่นแพ้แล้วเราไม่เสียคะแนนเราไม่เสียไอ เอ่อ อะไรนะ ไม่เสียกุญแจไม่เสียคะแนนเนาะ เราก็ยังสามารถเล่นต่อไปได้นั่นเองนะครับนะ อันนี้คือเป็นข้อดีหลักๆเลยแหละ ที่ทำให้เราสามารถคงคะแนนของเราได้แบบเยอะๆแบบนี้นะครับ ไม่งั้นเนี่ยโอ้โห ถ้าอย่างนั้นเนี่ยคือเล่นไม่ผ่านนี่คือคะแนนลบไปเรื่อยๆนี่คือหมดกำลังใจเล่นไปแล้วครับป่านนี้ อ่า ทาเคมิจิว่ายังไง ทาเคมิจิ อ่า ไอตัว ไอตัวอย่างไอตัวไก่เนี่ยเห็นไหมเซลลี่ไก่เนี่ยมันไม่มีปัญหาครับ เพราะว่ามันยืนไกลอยู่แล้วเนาะ พอมันยืนไกลอยู่แล้วเนี่ยมันก็ไม่ต้องวิ่งเร็วก็ได้ครับ มันก็ค่อยๆกระดึ๊บไปนะครับ แต่บางตัวเนี่ยระยะโจมตีมันไม่ได้แบบ มันไม่ได้ อ่า ไกลขนาดนี้มันก็ต้องวิ่งเข้าตำแหน่ง อ่ะ เอ้ย ข้างบนมีไมกี้ด้วยเหรอ ไมกี้มาไงเนี่ย อ๋อ ควรเพื่อนเหรอ อ๋ออ๋ออ๋อ ไอตัว อะไรนะ ไอตัวไมกี้ ไม่ใช่ไมกี้ ไอตัว ชื่ออะไรนะ ไอตัวเนี้ย ทาเคมิจิ ทาเคมิจิเก่าเนี่ยมันมี อันนี้ไง มันมีคนเพื่อน มันก็เอาเพื่อนจากทีมสองเนี่ยมาปล่อยในทีม A ได้ เอ้ย โอเคเหมือนกัน โอ้ลด อันนี้คือลดหลบเหล็กหลบหลบกับหลบทักษะเนี่ย เป็นเป็น เป็น debuff อย่างหนึ่งที่ผมจะไม่เลือกเลยนะครับ เพราะมันจะมีผลมากเนาะ หลบหลีกหลบทักษะ แม่นยำ แม่นยำทักษะของธาตุมืด เอาเราเอาอะไรดี หลบหลีกดีกว่าไหมเอาหลบหลีกดีกว่า มันจะได้แบบหลบเยอะๆ บอสมันจะได้ทำอะไรเราไม่ได้เนาะ เราจะได้แบบยืนใส่นัว เอาละพอถึงด่านบอสครับ แน่นอนเราต้องเริ่มใช้ตัว Ranger ที่เป็นตัวใน พี วี พี แล้วนั่นเองนะครับผมไป เฮ้ยจริงๆมันมันมันน่ามันน่าจะจัดได้หลายทีมเนาะสัก สองสาม ทีม เราจะได้แบบสลับได้เลย ไม่ต้องมาลากออกลากเข้า บัตเตดครับขานไม่ได้ ไก่ทอง เอาไปเลยครับ นี่เอเรน นาฬิกาปูอันดูบิส นาฬิกาปูอันดูบิส มาเออาเมกุมิน บาร็อก เหลือใครอีก อ่าเหลือแสงเหลือรูเดียสอ่ะตามหารูเดียสนิดนึง ตามหารูเดียส เฮ้ยอยากเอาอยากอยากเอาไมกี้ไปเล่น <laughs> รูเดียสเอ้ยเฉลยเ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 ลยปะเอายังไม่เลยเหรอ รูเดียส damage จากรูเดียสก็ยังใช้ได้อยู่ยังแบบยังยังใช้ดีมากๆฮิมาวารีมีคนถามมาว่าใช้ได้ไหมพี่ผมบอกเลยว่าใช้ได้ครับอ่า combo มันได้เนาะ เฮ้ยรูเดียสแกหายไปไหนเนี่ยเอาแล้วเราก็ไม่ยอมใช้ฟิลเตอร์ด้วยนะไอเราก็ดื้อซะด้วยฟิลเตอร์เขามีให้ใช้เราก็ไม่ยอมใช้ แสงมืดอ่ะใช้บอสไปบอสกับ อ่าบอสกับเจมม่วงที่เราต้องใช้เนาะ เอาใช้นี้ก็ได้ใช้อันนี้กับบอสดีกว่าไป buff ไป buff เพิ่มความกว้างของ skill ปะ เอาละสู้บอสครับกับทีม พี วี พี ของเรา ไปกันเลยฮะหวังว่าเกมแรกเราจะผ่านเลยแต่ผมว่ายากครับเพราะว่า debuff รอบนี้ผมเลือกมาแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะมันก็จะยากหน่อยนึง โอ้โห บอสรอบนี้ตีแรงครับ โหยากแล้วผมลำบากแล้วครับตอนนี้ เวลาเดินไปเยอะแล้วแต่ว่า skill ไม่เข้าเลย skill เข้าไปเล็กๆน้อยๆอย่างน้อยไม่เกินสองตานะครับขอแบบอย่างน้อยไม่เกินสองตาได้ไหมนะครับถ้าตาแรกเนี่ยมันฟรีเนาะตาที่สองเนี่ยมันก็ยังเสียไปนิดนึง เฮ้ยแต่มีโอกาสได้ตาเดียว มีโอกาสมีโอกาส เฮ้ยจึ๊บจึ๊บสี่วิเอ้ยไม่ใช่สี่สี่หนึ่งหนึ่งอ่าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ตายโอเคน่าจะได้อีกประมาณสี่หมื่นนิดๆนะครับตามที่เราเคยได้จากครั้งที่แล้วเลยเนาะ โอเคโห damage เยอะมากครับ โอ้ยไม่ถึงรอบนี้ได้ สามหมื่นสี่พัน นะครับเอาไม่เป็นไรครับก็ถือว่ายังได้เยอะอยู่เลเวลสามนะครับอันดับขึ้นมาอยู่ที่ ชอบชอบ อันดับผมขึ้นมาอยู่ที่แปดร้อยหกนั่นเองนะครับเอ้ยเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวนะ เฮ้ยถ้าเราติดอันดับหนึ่งร้อยได้เนี่ยเราก็จะได้อันนี้เลยนะอืมแต่ว่ายากเหมือนกันนะ <laughs> อันดับร้อยหนึ่งเนี่ยคือแบบโอ้คนที่เล่นอันดับติด top ร้อยเขาน่าจะใช้แบบเลเวลห้าเลเวลหกไปนะครับสูงสุดน่าจะเลเวลหกมั้งที่ที่มีคนเล่นใช่ไหม นะครับเขาทีมระดับตำนานทีมเก่งๆโหดๆแบบแบบมหาโหดเนี่ยเขาก็น่าจะเล่นให้ได้แหละ top ร้อยเนาะแต่ผมเนี่ยก็พยายามประคับประคองตัวเองไว้ให้อยู่ประมาณนี้เนาะแต่ก็ไม่แน่นะนะครับยังเหลือเวลาอีกเป็นสิบวันเลยเราอาจจะแบบแตะ top ร้อยได้ไหมเดี๋ยวต้องมารอดูกันนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวนั้นเราสามารถดูได้จากตรงไหนเอ่ยตรงนี้นี่ เออสูงสุดคือเลเวลหกใช่ไหม ที่มันสามารถเล่นได้ เดี๋ยวนะ อ่านี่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 เลเวลหกนี่ไงมันมีอยู่ว่าเลเวลหกสูงสุดเนี่ยเขาเล่นคะแนนได้เท่าไหร่ โหดูดิ <laughs> อันดับ top สิบเขาเล่นกันได้เป็นแสนต่อรอบอ่ะ <laughs> เราเล่นได้สามหมื่นเขาเล่นได้เป็นแสนโอ้โหหัวจะปวด <laughs> โอเคมีปัญญาแค่นี้ก็เล่นแค่นี้นะครับสำหรับผมนะอ่ะเราเปิดเราใช้กุญแจเปิดเอาไว้ก่อนนะครับแล้วก็เล่นไปหนึ่งตานะ ถือว่าโอเคเหมือนกันนะครับในรอบนี้นะครับใครที่อยากจะมาวิ่งด้วยกันไม่ใช่มาวิ่งดิไม่ใช่ stage วิ่งใครอยากจะมาท้าทายด้วยกันนะครับมาเอาโปรไฟล์แบบ limited limited สีทองทองด้วยกันเนี่ยก็มาแบบมาสู้มา fight กันได้นั่นเองนะครับในโหมดนี้นะก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยมาเล่นด้วยกันนะครับมันก็ได้ ruby เยอะด้วยแหละนะครับในลีกที่เราอยู่เนี่ยบางคนอาจจะลีกไม่สูงมากนะครับถ้าได้ ruby จากตรงนี้ไปช่วยเนาะมันก็จะดีขึ้นนะครับแล้วก็จะได้ ruby เยอะขึ้นนั่นเองนะครับก็อยากให้เล่นตรงนี้เนาะอย่างน้อยมันไม่ต้องแบบมันไม่ต้องซื้อขนนกมันไม่ต้องแบบอะไรมากนะครับแล้วก็มันมันค่อนข้างเท่าเทียมนะครับโหมดนี้มันค่อนข้างเท่าเทียมเพราะว่า เอ่อมีกุญแจเท่ากันนะครับ มีเวลาเล่นเท่ากัน แต่แค่ใครมีตัวมากกว่า ใครมีเทคนิคทริควิธีเล่นมากกว่าคนนั้นก็จะชนะได้ของรางวัลไปนั่นเองนะครับผมอ่า อ่ะประมาณนี้แล้วกัน ทีมนี้ไปก่อนอ่าเล่นไปก่อนสักหนึ่งตาครับเอาเลือกเอาใช้ก่อนที่จะไปคลิปหน้านั่นเองนะครับ อันนี้เป็น chap เป็นที่เป็นน่าจะเป็น chap ที่สองนะครับเป็นอ่าเป็นตัว อี พี ที่สองแล้วนะครับที่ผมทำลงมานะก็ติดอันดับแปดร้อยกว่าๆนะครับก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับยังเป็นอยู่ในอันดับที่แบบสูงมากๆนะเรามีโอกาสร่วงน้อยครับถ้าเราคงอันดับ แปดร้อย เก้าร้อย หนึ่งพัน แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับมีโอกาสแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะหลุดจาก top หมื่นนะครับจริงๆอ่าคอนเทนต์หลักของเราคือติด top หมื่นให้ได้นะครับส่วนแบบติดอันดับ top พันอันดับ top ร้อยเนี่ยอันนี้เป็นแบบ quest เสริมที่เราจะต้องพิจารณาว่าเราจะทำได้ไหมนั่นเองนะครับผม ลดพลังชีวิตของ ranger สายว่องไวอันนี้ยอมรับได้อ่าโอเค อันดับที่แปดร้อยกว่าแปดร้อยเจ็ดนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวก็เอาไว้จบกันแค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้กับทุกคนดูเรื่อยๆนะครับคลิปนี้อาจจะไม่ได้มีอะไรมากครับแค่มาอัปเดตกันเฉยๆมาอัปเดตวิธีการเล่นมาแนะนำกันนะครับว่าเฮ้ยแบบเฮ้ยพี่พี่เลือก buff นี้เยอะเกินไปพี่มันไม่ดีนะก็คอมเมนต์บอกผมได้เฮ้ยพี่เลือก buff นี้ดีๆนะ buff นี้ถ้าได้เยอะเนี่ยโอ้บอสจะตายมากแบบบอสจะตายง่ายมากเลยเงี้ยก็บอกผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปปรับจะได้แบบคะแนนสูงๆกับเขาได้บ้างนั่นเองนะครับก็ฝากทุกคนคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับใครที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ผมด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายนะจ๊ะ